สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วแม่ยายทิพย์คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะจ้า เข้ามาในสวนตาสแล่นไปเบิ่งตอไม้ไปเหลียวเห็นคือเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาไปสู่ผู้สู่คนพี่น้องไปเบิ่งนำกันสิแม่นเห็ดบ่ยายทิพย์เห็นขาวๆนั่นจ้ะ ไปเบิ่งนำกันสิแม่นเห็ดบ่พี่น้อง แม่นแล้วยายทิพย์เหลียวเห็นขาวๆแต่สิแม่นเห็ดกินหรือมันเห็ดกินบ่ได้ส่ำนั่นล่ะจ้า โอ้ยเห็ดอีหลีจ้ะพี่น้องทุกคน แม่ม เห็ดหยังน้อฮะนี่ เห็ดจ้าเห็ด ขึ้นอยุขอน ขึ้นอยุขอนไม้นี่ละจ้าแต่กินได้ให้กินบ่ได้บุ ว่าแม่นเห็ดขอนขาวไงมันบ่แม่นตัวนี่พี่น้อง เห็ดอันใดน้อจ้า ขึ้นอยุต่อม่วง พี่ทุกคน ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดจ้า แต่ว่ายายทิพย์บ่เอาไปกินดอกเด้อยายทิพย์บ่กล้า ยายทิพย์ว่ามันเห็ดขอนขาวจ้ะพี่น้องก็เลย ฟ้าวลูลูลูมาดีใจหมดว่ามันได้เห็ดขอนขาว บ่แม่นแม่นเห็ดอันใดบุบ่เคยกินแต่เห็ดขอนขาวยายทิพย์ก็ฮู้อยู่จ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องนี่ผู้ใดฮู้จักบ่จ้ะว่าเห็ดอีหยังนี่ โอ้ยว่ามันสิได้เห็ดขอนขาวไปหมกไปแกงบ่แม่นตัวนี้เนาะจ้ะ เห็ดหยังน้อนี่เนาะ โอ้ยบ่กล้าเอาดอกเด้อจ้าพี่น้อง ว่าแม่นเห็ดขอนขาวบ่แม่นตัวจ้า ก็สิกินบ่ได้ดอกขึ้นอยู่ขอนอย่างดีดีใจหมด โอ้ยไปต่อแล้วเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆกินบ่ได้จ้อยบ๊ายบายไปแล้วจ้า